นะะในช่วงหนานาวแบบนี้ถือว่าเป็นช่วงของการท่องเที่ยวเป็นช่วงของการท่องเที่ยวไปทางธรรมชาตินั่นเองเมือนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนําค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือท um, hm, ุ่มดอกกระดุมทองนะคะซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งหนึ่งในนี้ก็คืออุบลราชธานีเป็นเมืองซีมหาัศาจรรย์นะคะนั่นก็คือซีอิมซีแสงซีการพัฒนาประเทศนั่นเองนะคะสิเป็นจัไหนติดตามได้จากรายงานค่ะสีเหลืองทองอารามยามต้องแสงแดด กับลมหนาวที่พัดโชยพริ้วไหวไปตามลมของดอกเหลืองทิพวันเป็นภาพสวยงามยิ่งนักแล้วเมื่อมารวมกันหลายๆต้นหลายๆดอกก็กลายเป็นภาพทุ่งสีเหลืองทองอันกว้างใหญ่ซึ่งชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวจะนิยมเรียกกันว่าทุ่งกระดุมทองประกอบกับภาพเสาไฟฟ้าขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังทุ่งดอกไม้ป่ายิ่งกลายเป็นภาพความงดงามที่ธรรมชาติสรรสร้างบนความเจริญก้าวหน้าของโลกปัจจุบันในพื้นที่บ้านพึ่งตก หมู่4ตำบลโนนพึ่งอําเภอวารินชาราบจังหวัดอุบลราชธานีธรรมชาติได้สร้างทุ่งกระดุมทองขึ้นบนพื้นที่นากว่าสมไร่เมื่อรู้ข่าวนักท่องเที่ยวและชาวบ้านในพื้นที่ก็ต่างเดินทางเข้ามาเที่ยวชมเก็บภาพประทับใจชื่นชมความงดงามของทุ่งกระดุมทองหรือดอกเหลืองที่พวันที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในหมู่บ้านแห่งนี้ถึงแม้เส้นทางถนนหนทางจะค่อนข้างที่จะคับแคบรถยนต์ไม่สามารถสวนทางกันได้ องค์การบริหารส่วนตำบลมนตพึ่งได้ขอความร่วมมือและแนะนำให้รถที่ขับเข้าไปเดินรถทางเดียวเป็นวันเวจะสามารถออกสู่ถนนได้สองเส้นทางเมื่อท่านได้เดินทางมาแล้วขอให้ท่านเดินทางโดยใช้วันเวนะครับเพราะมันจะมีทางที่จะสัญจรอ,ออกไปอีกทางหนึ่งได้นะครับท่านสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้ที่ทุ่งกระดุมทองดอกเหลืองที่ประวันได้นะครับโดยเดินทางมาจากวาลินชำราบนะครับมาที่นี่ก็ประมาณ 5กิโลด้วยกันนะครับเดินทางผ่านวัดหนองประพงนะครับแล้วก็เดินทางผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลโนนพึ่งนะครับเดินทางมาทางทิศใต้นะครับเมื่อถึง3แยกแล้วนะครับเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข3022ทางหลวงชนบทเลี้ยวขวานะครับแล้วก็มาถึงวัดบ้านพึ่งนะครับพอมาถึงวัดบ้านพึ่งจะมีซุ้มประตูเหล็กนะครับนิดนึงครับท่านก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายนะครับ พอเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับมันก็มาประมาณสัก300เมตรแล้วก็จะเห็นทุ่งกระดุมทองดอกเหลืองทิพวรันอยู่ด้านซ้ายมือของทางนะครับจะเป็นทุ่งที่มีดอกเหลืองทิพวรรณอัลลามอลานะครับเยอะมากนะครับเหมาะในการที่ท่านจะมาเซลฟี่นะครับในการที่จะเดินทางมาไม่ผิดหวังนะครับดอกเหลืองทิพวรันหรือชาวบ้านเรียกว่าดอกหัวโปรหรือดอกค้อนกลองเป็นเหมือนสัญญาณหรือสัญ,ญลักษณ์ในการบอกเวลา เมื่อสมัยโบราณยังไม่มีนาฬิกาให้ดูเวลาโดยคนโบราณจะสังเกตดอกไม้ชนิดนี้เมื่อเวลาเริ่มบานจะเป็นช่วงเวลาใกล้เที่ยงคนโบราณจะตีกลองเพงเมื่อถึงเวลาดอกเริ่มหุบก็จะเป็นการตีกลองแรงเพื่อให้สัญญาณเป็นเวลาเริ่มพบคำในปีนี้ดอกเลืองทิพรวรนจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงช่วงปลายเดือนมกราคมดอกจะบ,บานสะพรั่งสวยงามเป็นอย่างมากเวลาที่เหมาะในการถ่ายรูปเก็บภาพ จะอยู่ในช่วงเวลา11นาฬิกาถึง15นาฬิกาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของทุ่งกระดุมทองดอกเหลืองทิพวันนะับเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นและอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมทั้งเป็นการเสริมรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่จากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมความงดงามของทุ่งกระดุมทองเมืองอุบลราชธานีเมืองสีมหัศจรรย์ สี่แสงสี่อิ่มสีการพัฒนาธนชัยจึงเจริญทีมข่าว NBT บทีวีอีสานร,รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานีาที่เเเรเก